วันนี้เราจะมาทำไอติมทอดช็อกโกแลตดูไบ โอ้
เออพี่ว่าวันนี้แบบเขาจะเข้ากันไหมแบบ
น่าจะเข้านะ
รสชาติน่าจะเข้าเนาะแบบเป็นไอติมอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าวัตถุดิบวันนี้เนี่ยมีอะไรบ้างอย่างแรกเลยตรงนี้เลยพิมพ์พูดเลย
ใช่ ใช่ ไป อันนี้คือ
เส้นคูนาฟ่า
คือคูนาฟ่าแล้วก็
ถั่วพิสตาชิโอ
อ่า
แล้วก็เป็นช็อกโกแลตนะคะทุกคนแล้วก็นี่เป็นไอติม
ใช่
แล้วก็เป็นขนมปังแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็เป็นฟอยล์นะคะ ทุกคนเอาจะเอามาปั้นให้เขาเป็นแบบวงกลม
ใช่ วงกลม
อ่าวันนี้ก็ไม่ไม่น่ายากเนาะ
ไม่น่ายาก
มาทุกคนเดี๋ยวจะมาทำคนละอันเลยดีกว่าดีไหม
ได้ดีมา
มาทุกคนเรามาเริ่มกันเลยนะคะ อย่างแรกเราจะ แกะฟอยล์ออกมาก่อน
ได้
เราต้องเอายางมากไหมอะประมาณนี้เนาะ
เราจะ ฮะ อืมได้ได้ไหม
นี่ เราก็จะได้ฟอยล์ประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวเราไปพิมพ์ก่อน
ได้ไหมเนี่ยประมาณนี้
ได้ได้ได้
โอเคโอเค
เป็นแนวโอเคค่ะทุกคนต่อไปนะคะเราจะเอาขนมปังเนี่ยมาวางไว้ข้างบนฟอยล์ของเรานั่นเอง
กี่แผ่นแผ่นเดียวใช่ไหม
แผ่นหนึ่งก่อนอย่างนี้เลย
โอเค อย่างนั้นเราก็จะโปะเอ้ยไม่ใช่เราจะอันนี้ก่อนไหม
เราจะ
โรยเส้น
คูนาฟ่ากับตัวพิสตาชิโอแต่เราจะเอามารวมกัน
ได้ดิ
ใช่เดี๋ยวเราเอาถ้วยอ่ะนี่มีถ้วยมีถ้วยนะคะทุกคนมา
เอาถ้วย อืม
อย่างแรกเราจะใส่เป็นนี่ก่อนเลย
อึ๊บ อ่ะ
เราใช้สองคนเนาะเอาสัก เยอะๆหน่อยก็ได้
โอ้ยตกใจตกใจพอแล้ว
พอแล้ว
โอเค
ต่อไปเราจะใส่ถั่วพิสตาชิโอลงไป
ครับผมอันนี้ก็เป็นที่เราทำไว้ครั้งนู้นนะทุกคน
ใช่เดี๋ยวก็เลยเอามาทำ แป๊บนึงนะมัน มีความติดติดหนึบ
มันให้บิมมีอะไรให้บิมช่วยไหม
ช่วยเอาช้อนมาเขี่ย
มา อืม
โอเค เอามาแล้วก็จะคลุก
พอได้ไหม
ได้
ไป
ช่วยกันช่วยกัน
สองคนช่วยกันรวมพลังสามัคคี
จะหกไหมไม่น่าหกนะ
ไม่ ไม่รู้
ไม่แน่เลย โอเคแล้วก็
ไป เราจะคลุกสองอย่างนี้ให้เข้ากันนะครับจากนั้นเราก็จะเอามา
โปะบนขนมปังของเรานั่นเอง
โปะ ใช่
เอ๊
ได้ยัง
อะไรมั้งอ่ะอีกนิดนึงอีกนิดนึง
เอาเยอะอีกไหมหรือว่า
เอาแค่นี้ก่อนก็ได้เราค่อยเพิ่ม ได้ประมาณนี้ทุกคนต่อไปเราจะเอามาใส่บนขนมปังของเรา
ได้
นี
เวลากินมันน่าจะกรอบๆนะ
่ เราก็ใส่แล้วก็เกลี่ยให้ทั่วๆเลยนะ
ได้เลย เวลากินมันต้องแบบกรุบกรับกรับแน่เลยโฟกัสผมว่า
ได้แล้วเราเอาไปทอดอีกนะมันก็จะแบบขนมปังก็กรอบ
เออใช่เราจะเอาไปทอดอีกนะทุกคน
ถ้าประมาณนี้พอไหมอีกนิดนึงก็
อันนี้เป็นเมนูร้อนเย็นนะ
ตอนเย็นเออผสมกันเนาะ
ใช่
นี่ประมาณนี้ได้ไหม ประมาณนี้นะทุกคนก็จะได้ประมาณนี้อ่ะ
อืม
ต่อไปเราจะมาราดช็อกโกแลตนะคะทุกคน
ได้
เฮ้ยพูดถึงเรากินขนมปังกับช็อกโกแลตดูไบก็ได้นะเนาะ
กัดแกะยังโอเคแล้ว
เออ
อุ้ย
เฮ้ยพูดถึงเรากินได้เลยกินได้ไหม
เออเนาะ ถ้าเป็นขนมปังกรอบๆน่าจะอร่อยนะแบบเป็นอีกเมนูหนึ่งนะ ลองไปทำได้ อันนี้พอ
ใช่ เสร็จแล้วต่อไปนะคะทุกคนเราจะมาใส่ไอติมลงไปกันให้พิมพ์เลือกรสแหละ
วานิลา
โฟกัสโฟกัสสตรอเบอรี
โอเค่เราจะเว้นช็อกโกแลตไว้ แกะได้ไหม
ทำไมเอาไปกิน
เอาไปกิน
แกะให้หน่อย
โอเค
โอเคตักเลยนะ
ตักเลย
ที่เขาตักกันอย่างนี้อย่างนี้ป่ะ
ได้แล้ว อุ้ย อันนี้ไอติมหมูกระทะหรือเปล่า
นี่ เออคล้ายๆนี่แล้วก็โปะลงไปเลย อีกนิดนึงก็ได้อยากกินไอติมเยอะ มานี้
โอ้ย
อ่า
พอแล้ว ไว้ตาฟิล์ม
เฮ้ยสวย
ถึงจะเอาเป็นวานิลานะครับเราจะเป็นช็อกโกแลตไว้เราจะเก็บไปกิน อืม
อุ้ย
อีกสักนิดหนึ่ง อืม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 
โอ้ย เอ๊ และต่อไปนะทุกคนเราจะเอาขนมปังอีกอันเนี่ยมาแปะไว้ข้างบนนะคะ
อืม ได้เลย
อย่างนี้เลย
เราทำเป็นขนมจีบได้ไหม
ทำไม
แต่ว่าแบบ
เออเนาะ
อย่างเงี้ย เราเล่นนะ นี่โฟกัสความจริงต้องทำอย่างนี้นะไม่ใช่แบบว่าโปะให้มันขนานกันนะเราต้องแบบว่ามีความ
เฉียงเหรอ เฉียงเฉียง
เฉียงกันนิดนึง มันได้แบบปั้มวงกลมง่ายๆนะทุกคน
มา
ก็หยิบขึ้นมานะครับแล้วเราก็เริ่ม
เรา ปั้นให้เป็นวงกลม
ใช่ครับทุกคน จะรู้ได้ไงอ่ะ
ฮะ
จะรู้ได้ไง
เจ๋งเจ๋ง
เนี่ยทุกคนเราปั้นเป็นวงกลมนะเพราะว่าเวลาเราทอดแล้วมันจะทำไม
ไส้จะไม่แตกอะทุกคนแล้วเดี๋ยวพอเราปั้นเสร็จเราก็จะเอาไปแช่ตู้เย็นสักพักหนึ่งให้เขาแข็งตัวแล้วก็ไปทอดมันจะได้ง่ายขึ้นนะทุกคน
ใช่
เพราะถ้าไม่แช่แข็งเดี๋ยวมันจะกระจาย
ไป ผมว่าประมาณเนี้ยโอเคละ
โอเคนะทุกคนต่อไปเราจะเอาไปแช่เย็นกันนะคะ
เดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนที่เราเอาไปแช่เย็นนะ
แล้วก็มาทอดกันไป
เจอกันอีกกี่ปี
แป๊บเดียว
แป๊บเดียวเจอกัน
ไป
นี่ครับทุกคนนี่แล้วก็ไปแช่เย็นแล้วนะแข็งโป๊ก
โอ้โห
อุ้ยมันเริ่มอ่อนแล้วกันพิมว่าเราต้องเราต้องเริ่มแล้ว
รีบแกะแล้วก็เอามาทอดนะทุกคน
คือไม่รู้นะครับว่าอันไหนเป็น
รสอะไรบ้างอ้าวนี่วานิลา
รสอะไร เอาเหรอ อันนี้สตรอเบอรี่ อันนี้สตรอเบอรี่นะเอาโฟกัสเอาไป
เอามา
แลกกันแลกกัน
แข็งมากอ่ะ
การการทอดของกันก่อน
ก็สตรอเบอรี่มา เราจะ อ่ะแล้วก็ต้องทอดเลยนะ โอ๊ยมัน
เก่งกระเด้ง เก่งกระเด้ง
เอ๊ะ
เอ อต้องพลิกพลิกให้มันแบบว่านี่ไงมันจะได้ไม่ร้อนเอ้ยมันมันจะได้ไม่ไม่
มันจะกินแบบ หอมอ่ะ
หอมอะไรไข่เจียว
เหมือนเฮอฮะ
ฮะ
แบบเวลาเขาเอาขนมปังไปทอดมันก็จะหอมหอม
ใช่
เฮ้ยจะสีประมาณนี้นะทุกคน
อันนี้เราใช้ไฟแรงนะทุกคนมันจะได้ทอดแบบ
ไวๆ
มันจะไม่อมน้ำมันนะ
โอเค ก็ออกมาได้เลย
ใคร ใครชอบกินแบบว่าไข่เจียวเปิดไฟอ่อนคอมเมนต์มาบอกได้นะครับ
นี่แล้วก็เอาใส่นี่เลยสลัดน้ำมันกัน
ลองลวกนะพวกครับ
ไม่สลัดแล้วอ่ะกินเลยดิอุ้ย
พลิกพลิกหน้าหน่อยพลิกหน้า
นี
เฮ้ย
่
ต่อไปอุ้ยโทษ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  ต่อไปตาพี่ฟิล์ม ไปเลยโอ้ ทุกคนดูน้ำมันฟูดิ มันฟู ครับ เราจะ ให้สองด้านมันสุกให้มันกรอบๆนะครับทุกคน นะ
ว้าว ว้าว
เป็นไงบ้าง
กลิ่นหอมนะแบบ หอม กลิ่นเหมือนมันฝรั่งทอดอะ
เออเนาะนี่เหมือนมันฝรั่งทอดเลย
เออหิวเลย
หิวเลย นี่พอยังอ่ะ
พอแล้วแต่ไม่แล้วนะ
โอ้ยของเป็นโคตรโคตรโหดอ่ะเฮ้ยการระวังน้ำมันกระเด็น เดี๋ยวผมจะขอพักไว้แป๊บนึงนะครับทุกคนเพราะว่า อืมโอเคมา นี
นี่่
เรียบร้อย มาครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเริ่มหั่นครึ่งไอติมทอดเราเลยดีกว่านะ
มามาดูกันว่าข้างในจะเป็นยังไง
เฮ้ยเสียงกรอบเงียบเงียบทุกคนเงียบเงียบ
เอ๊ะ <laughs> น่าจะ
ไม่ไม่ร้อนเหรอ
ฮะ
ไม่ร้อนเหรอ
เฮ้
ใช้มีดก็ต้องระวังนะทุกคนนะ
แต่ข้างในเห็นไหมเห็นข้างในเออมันเนื้อเลยอะ
เนี่ย
นี่
อุ้ยดูดิดูดิ
ข้างในคือสีน่ารักมากอะแบบอันนี้เป็นแบบอุ้ยสีน่ารักเนาะ
น่ารัก
เออมาทุกคนเราไม่ได้
กัดมา
เราไม่ได้มี
ก่อนที่เราจะกินเราจะมาทวนชื่อเมนูกันก่อน เมนูนี้
ไอติมช็อกโกแลตดูไบทอดไอติมทอดช็อกโกแลตดูไบเออ
<laughs> ช่วย มา แต่ว่าเราจะไม่กินแค่นี้เพราะว่าเราจะมีท็อปปิ้งเสริมไม่ว่าจะเป็น นี่เลย น้ำผึ้ง
แล้วก็
วิปครีม แล้วก็
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
มาทุกคน
แล้วก็
ไม่มีแล้วมีแค่นี้แหละ
แล้วก็ <laughs> โอเค
นี่เราจะมาตกแต่งดีไหม
ได้เลยโฟกัสไม่เหมือนขนมปังเลยอะเหมือนขนมปังแบบใส่
มา ฮันนี่โชส
ใส่แซนด์วิชอะไรเงี้ยเห็นไหม
มา
ไอ้ใส่ผักใส่ผัก อย่างเงี้ยเหมือนแซนด์วิชเลยนะ
เออ เออเนาะมา
แต่มันเป็นไอติม
เราจะมาใส่น้ำผึ้งกันนะคะ
จัดไปโฟกัส
อีหวานหวาน
โอ้ย โห
เห็นปะใช่ปะ
กัสจะกินหวานขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช
จัดไปดิ
่
ทุกคนมันก็ถ่ายรูป มันต้องลงโซเชียล
ถ่ายแล้วเรียบร้อยมา
โอเค พร้อม
เรามาลองชิมกันดีกว่า คือแบบก็ <laughs> เราอาจจะทอดเร็วเกินไป นี่
โอ้พิตาชิโอแข็งกับไอติมแข็ง
พอเราแช่นาน
อืม
มา
กินเลย นี่ครับ นี่นะเห็นไหม อืม
อืม
เดี๋ยวไป อืม คือเหมือนกับว่า
อืม
ไอพิตาชิโอเนี่ย ที่กินเข้าเข้ากับของหวานเพราะว่ามันจะมีความแบบมันๆนะ
กรอบ
อืมมันๆกรอบๆแล้วว่ากินกับของหวานเนี่ยมันรู้สึกแบบ มันตัดกันได้ดีอ่ะแล้วก็เมื่อกี้เพิ่มเติมแต่งเป็นน้ำผึ้งกับช็อกโกแลตไป
อืม อร่อย
น้ำผึ้งหวานอร่อย อืมเราจะมา เติมวิปครีมมันนะครับทุกคนนี่เลยน่ากินไหม อือหือโอ้กรอบอร่อย หอม อ่ะทุกคนเป็นไงบ้างน่ากินไหมกับเมนูของเรานะถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ใครอยากทำตามลองไปทำตามดู
ใช่ค่ะ
อร่อยมากๆครับทุกคน
สุดๆ
วันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายไปกันเราแซ่บต่อ
บ๊ายบาย
ปึ๊บอืม นี่เห็นไหม ถั่วเขียวกิน อืม
อือหือ
อืมอร่อย
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร เพื่อในความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน